สวัสดีสบายดีทุกคนครับ เอาหญ้ามาให้งัวคือเก่าแล้วครับบ่ได้ปล่อยเลี้ยง คอกก็บ่ได้ตากเลย งัวบ่ได้ปล่อยออกครับ มื้ออื่นอาจสิได้ตากคอกแหน่จักหน่อยอยู่ครับ ปล่อยให้คอกแห้งแหน่จักหน่อยเอางัวออกข้างนอก หญ้าช่วงนี้ นำคันแท่นาก็ บ่ค่อยมีแล้วครับ สิเกี่ยวนำคันแท้ก็ยากอยู่ช่วงนี้ ตอนนี้ก็ไปเกี่ยว หาเกี่ยวนำ สวนใดเพิ่นบ่ค่อยนั่นครับ พอได้มา นำข้างทางเนี่ย มาให้มันกิน คันมี พื้นที่ปลูกหญ้าไว้ก็ดีครับอันนี้มันปลูกได้อยู่ครับแต่ว่า เตรียมตัวบ่ทัน เลยบ่ทันได้เฮ็ดหยังช่วงนี้ ช่วงนี้ก็เลย บ่ทันได้มีหญ้า แต่ก็เอา เดี๋ยวสิ เอาเม็ดหญ้ามา ลงอยู่ครับ มาลงหว่านให้มันขึ้น เอง ก็สิปลูกแบบ ขุดหลุมก็ได้ครับขุดหลุมขุดหลุมเอาเป็น คือจังดำนาเนี่ย คือจังหยอดเขาคือจังหยอดเขา หยอดเป็นหลุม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 ให้มันขึ้น ก็ค่อย รักษาหญ้าอย่างอื่นออกบ่ให้มันขึ้น เกี่ยวมาพอให้ได้กิน บ่ให้ขาดอาหารอาหารหลายเกินไป พอให้ได้กินหญ้าเนี่ยกินเฟี้ยงไปเนี่ยครับ อันนี้ก็อาศัยกินเฟี้ยงไปเนี่ยคันกินเฟี้ยงก็ดีอย่างหนึ่งครับ ตัวแม่ตัวใหญ่ตัวนี้ก็ สิบ่ค่อย ถ่ายเหลวปานใด ตะกี้มันถ่ายเหลว แต่ว่าปัดพอกินเฟี้ยงหลายๆเขาก็ บ่ค่อยถ่ายเหลวครับ ก็ก็ดีอยู่ แต่ก็ยันขาดสารอาหารหลายบ่มีหญ้ากินก็เลย เอาหญ้ามาแกมให้กินเนี่ยจักหน่อย ตัวเมียที่ผสมไปนี่ก็ มื้อนี้ก็ วันที่สิบ สามแล้วนะครับสิบสามก็ได้ สิบเอ็ดมื้อละ สิบเอ็ดมื้อ ก็เหลืออีก ประมาณเก้ามื้อครับครบยี่สิบรอบที่สอง ก็สิสังเกตมันคือเก่าล่ะครับว่าสังเกตบ่ได้ดอก ก็สิสังเกตมันว่า มีอาการติดสัดบ่ คันบ่มีอาการติดสัดกับ คิดว่าน่าจะผสมติดชัดเจนแน่นอน แต่ว่าก็ยังบ่มั่นใจครับต้องรอตรวจ ให้ได้สามเดือนก่อน ค่อยสิตรวจหรือสี่เดือนหมดแล้วครับตามเดี๋ยวต้องถามหมอ ครับ ถามหมอเป็นว่า ช่วงใดตรวจได้ชัดเจนหรือ จังใดครับ ตรวจมึงเพื่อความชัดเจนว่า ติดแท้บอมจะได้มั่นใจมาก หลายกว่านี้ครับ ได้มั่นใจหลายกว่าเก่าขึ้น ตอนนี้กินหญ้าก็กำลังโอ้ อยู่หญ้าอยู่ครับ บ่ได้ปล่อยออก ว่าจะไปเลี้ยงน้ำข้างถนนก็ มัน ออกไปต้องออกไปทีละตัวครับออกไปทีละหลายตัวบ่ได้ น้ำในนาก็เดี๋ยวไป เมืองน้ำในนาน้ำกันครับ ก็จะไปหาซับหน่อไม้น้ำก็ได้ไปกินครับ เดี๋ยว ไปเมือง เขา ขึ้นไปครับติดตามไปน้ำกันครับไปเมือง น้ำใน ไร่นา ที่ว่านเขาไว้ เขาจะขึ้นบ่ขึ้นยังไงครับบ่ทันได้เมืองบ่ทันได้สังเกตดี แค่ผ่านๆครับ เดี๋ยว ไปหา สับหน่อไม้น้ำเพื่อมีหน่อไม้ พอได้ไปแกงกินนะครับ ไปที่เมือง นี่เขาเพิ่นว่านไว้ขึ้นแล้วครับเนี่ย ขึ้นแน่แล้ว เนี่ย ของเพิ่นนี่ขึ้นขึ้นแล้วครับเนี่ย ขึ้นแล้ว แต่ยังไม่ทันได้ยาว เดี๋ยวไปเมือง ของเจ้าของเองครับ โอ้น้ำมา ซึมมาจังไดน้อยเนาะ ซึมมาแบบใดคือ มีน้ำมาได้ จังไหนเพิ่นอยากให้มีน้ำ คือจังหมึก ตอนนั้นบ่มีน้ำครับ อันนี้หมู่ที่บ่มีน้ำนี่ ขึ้นแล้วครับเขาขึ้นแล้ว แต่ ไอ้ที่น้ำขังๆนี่เป็นยังไง โอ้ขึ้นอยู่ครับ ขึ้นอยู่ แก อ๋อมันเป็นน้ำลงให้นี่ อืม ไอ้นี่แหละเพิ่นก็สิเป่งไปเรื่อยๆแล้วมั้งครับเนี่ย อันนี้ผมก็บ่ฮู้นำ อืม เพิ่นสิค่อยเป่งลงไปเรื่อยๆมั้งครับเนี่ย บ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใด ตอนนี้ก็คือ ของเพิ่นขึ้นอยู่ครับ ขึ้นดีอยู่ แต่ว่ามันบ่ทันได้ชัดเจนปานใด แต่นี่เพิ่นว่าเป่งน้ำออกก็ ก็ถือว่าเขางอกได้ดีอยู่ครับนี่ งอกได้ดีอยู่ ขนาดอยู่ในน้ำครับตั้งหลายมือครับ อืม อยู่ในน้ำตั้งหลายมือครับ ก็ถือว่า ได้ของเพิ่นอยู่ครับ เนี่ยงอกดี ขนาดอยู่ในน้ำเด้ครับเนี่ยน้ำท่วมตั้งหลายมือ ถ้ามันหลายมืออยู่ครับเนาะ ขึ้นดี เอ้ยงอกดีดีครับ นี่นี่ ของเพิ่นงอก ได้ดีครับ อันนี้เนี่ยครับเนี่ย รู้ว่าจะเห็นบ่ครับเพราะว่าบ่ บ่ได้ซูม ก็ถือว่าขึ้นครับเดี๋ยว ถ้าจังได ยาวแล้วเดี๋ยว อัปเดตให้เมืองอีกทีนึงครับ ตอนนี้คือ ขึ้นดีครับของเพิ่นเขาเพิ่น โอ้ขอท่าครับ เนี่ยครับ งอกขึ้นดีครับ นี่ครับขึ้นอยู่ นี่ก็ขึ้นนี่ขนาดน้ำขังนะครับเนี่ย น้ำขังขังนะครับ ยังขึ้น อันนี้เพิ่นยังไม่ทันได้ปล่อยสำเร็จครับ เพิ่นมาอัดไว้อีกต่างหาก อืม สูตรใดของเพิ่นครับ ของผมนี่ยันแต่น้ำท่วมแล้วครับ เก่งนี่มีอย่างเดียว เออ ของผมก็ มันใกล้ๆนี่ก็ ขึ้นอยู่ครับหมู่นี่ครับ หมู่น้ำนี่ยังบ่ทันอีกไปไกลท่านท่านในนั้น ที่หู ให้ทั้งนี้ก็ มันมันบ่มีน้ำครับให้นี่น้ำคือน้ำบ่ได้ขังหลายครับขังในแต่หม่องที่มันเป็น นี่แหละห้อง ห้องไถ ก็มีขึ้นอยู่ครับ แต่ขึ้นดีส่ำใดอันนี้ ต้องเบิ่งอีกทีนึงครับ เพราะว่าบ่ได้บ่ย่างลงไปหรอก บ่อยากย่ำเขา ย่ำนั่นแหละคันบ่จำเป็นดี นี่ก็ได้อยู่ครับผ่านอยู่ ผ่าน นี่ยังบ่ทันมีเวลามานี่เลยครับเนี่ย ว่าดิแต่ง คันแท่หน้านี่จังหน่อย ก็ให้เกี่ยวหญ้าง่ายๆครับมันเป็นกะโหลกกะเหลกจังซี่ก็ มันก็ตัดไปเรื่อยๆมันก็ได้อยู่ครับขันแต่ง ดีๆในจังน้อยมันก็สิ ตัดได้ง่ายได้ดีได้เร็ว โอ้ขึ้นอยู่ครับเนี่ย ขันน้ำค้างนะครับเนี่ย มูน้ำค้างๆก็ขึ้นถือว่าขึ้นอยู่ครับ ถือว่าขึ้นอยู่ ได้อยู่ นี่ ไอ้นี่บ่มีน้ำครับ นี่ตัวมีน้ำนี่ โอ้งอกดีครับ น้ำค้างๆนี่งอกดี เมืองอีกเมืองไกลๆกัน เออมีงอกอยู่ครับ ขึ้นอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวต้อง อีกหลายมื้อกว่านี้ครับขันขันถ้าฝนฝนบ่ตกนะครับ เออ สังเกตง่าย ตอนนี้ก็อยากสังเกตยากนิดจังหน่อย โอ้นี่ก็ขึ้นแล้วครับนี่ ขึ้นอยู่ครับขึ้นอยู่ เพราะว่ามันบ่มีน้ำให้นี่ นี่ก็ขังกับหมอง ห้องไถนี่ครับ หมองห้องไถนี่ น้ำก็ขังอยู่ส่วนนี่แหละ แต่ว่าขันมันบ่ขึ้นน้ำห้องก็เพราะว่าผมบ่ได้มา กลนให้ มันถมเขาครับ ปล่อยไว้ซื่อ แต่นี่ดิน้ำขังครับบ่ทันลดเลย ก็บ่รู้ว่าสิเป็นจังได แต่หมูโน้นๆก็งอกอยู่แล้วครับ แต่ว่าหมูอยู่ในน้ำ หลายๆมื้อสิเป็นจังไดบ่ฮู้ ยังบ่ทันได้มา กวนทางน้ำไว้ครับ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังครับเพราะว่า น้ำบ่หลาย คนเนี่ยก็สิคนตะหม่องแก่ๆพอได้ นั่นล่ะ ตอนนี้ยังสังเกตบ่ทันได้ชัดเจนครับก็มีขึ้นมาแน่อยู่ แต่ยังบ่ทันได้ชัดเจนแต่หมู่นี้ที่ครับ น้ำขังๆไว้ สิเป็นจังไดยังบ่ทันฮู้ครับ เพราะว่าเป่งยังบ่ทันได้หมด มันมีน้ำแต่ที่แรกแล้ว มันสิออกสูตรใดยังบ่ทันรู้ครับ รอมึง ขันหน้าดำนี่ดีแล้วครับมีน้ำหลายๆนะ ไถไว้ ให้หญ้าตายครับ กักน้ำไว้หลายๆไถไว้ให้หญ้าตายนะครับ ดำ แต่นี่เฮ็ดหน้าวานครับเดี๋ยวนี้ โอ้ยหมูขังๆเป็นยังไงเนาะครับ มันหลายมือแล้วครับเพราะท่านนี่บกเพียอยู่ ขึ้นบูบูครับแต่ว่าก็เห็นมีก็ยังเป็นพวแพ้แว่อยู่ รอมึง อีกจัก อาทิตย์พุ่นละครับสิได้ชัดเจน พออาทิตย์นึงก็ชัดเจนแล้วครับคิดว่า ตัวนี้ยังบ่ทันได้ชัดเจนหมู่ขนาด หมู่ ที่น้ำบ่ท่วมนี่ก็ยัง ขึ้นยังบ่ทันได้คัก น้ำยังหลายอยู่ครับ น้ำหลาย แต่ว่าเขาก็คือจังเหมือนมันจีแท่งจีสอดออกมาอยู่ครับ อัตราการงอกน่าจะ พอได้อยู่ แต่หมู่น้ำขังๆนี่กันบ่แห้ง สิเป็นแบบใดนี่ บอกว่าท่านได้ถือครับ เพราะว่ามันซุ่ม อยู่แล้ว กำลังเป่งน้ำครับ จักสิ บกซ้ำใดบ่บกซ้ำใดครับ แต่ซ้ำใดเขาครับ ตอนนี้ก็ถือว่า คอยมันได้เท่าใดเขา ตอนนี้ คอยมันไหล ไหลมากครับ ก็ สามเอาแน่ก็ บ่น่าจะเป็นหยังครับ โอ้นกเป็ด เป็นพึ่งไทยหมด แต่เป็นว่างยาตัวนี้ท่าก็เลยบอกกล้า เอางัวมาเลี้ยง นี่แหละครับ บางที่น้ำบ่ขังก็ เขาก็น่าจะขึ้นดีนะครับแต่ที่เห็นเห็นก็คือขึ้นบ่ทันได้หลาย งอกสิงอกจังใดครับ แนว เขาน้ำ หลาย ตอนนี้ครับเป่งมากอะไรก็ค่อยครับ มันได้ซ้ำนี่ เพราะว่าทางนี้ก็ ต่ำลงไปอีก มันก็เลยขังอยู่พุ่นครับอยู่ กลางๆพุ่นมันบ่มา แต่ก็ บ่เป็นหยัง เดี๋ยวค่อย สามบ่ครับ หมูขึ้นก็ขึ้นอยู่แล้วครับ นี่แหละหมูน้ำน้ำนี่แหละครับ บ่มั่นใจกัน ว่านหน้าเทิงกับว่านครับ ใส่เครื่องพุ่นละพ่น เป็นยังไง ค่อยทำเมืองกันอีกจักอาทิตย์หนึ่งไปแล้วครับ จังสิชัดเจน ตอนนี้ ปล่อย ไปตามเรื่องเล่ากัน หมูที่น้ำมันท่วมบ่โดนก็ เรื่องงอกงอกดีครับงอกดีอยู่ ผ่านอยู่ แต่หมูน้ำขังๆนี่ครับ บอกแบบใดเดียว ที่ได้สามที่ได้ดำ นี่ครับ หมูนี่ก็งอกดีก็ ว่ามันวาน คักเติบอยู่นะครับเขายังขึ้นแค่ซ้ำนี่ อืม นี่ก็ว่า เดี๋ยวว่างสิเฮ็ดเห็ดเวียงครับ หมู ที่มันเน่าๆครับ เฮ็ดเห็ดเวียงแบบบานๆยังได้อยู่นะ คิดว่า หมูนี่เอาเห็ดเห็ดเฟี้ยงครับนี่ ปล่อยมันเน่าไปเรื่อยๆก่อนบ่เป็นหยัง แต่หมูนั่นก็จะได้อยู่ปล่อยงัวกินงมปีแล้วครับ ใช่งมปีเขา ก็มีขึ้นมาแน่ครับเขาตามที่มึง โอ้ลมช่วยดีครับลม เย็น ฝนน่าจะ บ่มาหรอวะครับ คือสิ เศร้าตกกันล่ะคือ ปล่อยแล้งจัก เครื่องเดือนหรือเดือนหนึ่งก็ได้ครับนี่ ไม่มีปัญหา หาสับหน่อไม้กันจังหน่อย ใกล้แล้วครับ ใกล้หอดกอไผ่แล้ว โอ้ กลัวสิเปื่อยก็ใส่เวลาเนี่ยอยู่เด้อ กลัวสิเปื่อย น่ะหัวมันได้บุ หัวเข้ามา แม่นหมองหันล่ะ ขึ้นปุ๊บปุ๊บ แต่เพิ่นกำลังปล่อยอยู่กันนะจะ ลงแล้วครับแต่ว่า เขานี่ที่สิขึ้นเพราะว่าเพิ่นขังหลายมื้อแล้ว นี่ครับมีหน่อไม้ ค่อยได้สับบ่ มีบ่เนาะนี่ โอ้มีห้อยเพิ่นเอาไปแล้วครับ มีอยู่ แต่ว่าก็พอได้อยู่ พอมาเล่มอยู่ ได้เท่าใดเขาครับ นอนเอาย่างห้อยเอาละ นี่ก็สิได้อยู่ละ เอาย่างๆเอาเรียบร้อยแล้ว สองเนาะ เนี่ยสองเนาะ เหลือแต่นอสันๆนอสันๆเขาครับ เดี๋ยวสับหน่อไม้ก่อนครับ กลับไปหากอไม้ครับกอนี้ได้แล้ว สับแล้วแล้วครับ หน่อไม้ เดี๋ยวไปหา กอ ไม้ครับ มีอยู่ประมาณ กอสองกอเนี่ยแหละเดี๋ยว ไปมักว่ามีบ่มีครับ แต่ก็ได้ น้อยๆพ่อได้ไปแกงพ่อกินแซ่บๆครับ ได้บ่หลายก็บ่เป็นหยัง ปีนี้ฝนดีครับ ฝนตกมาตลอดเลย ช่วงหว่านข้าวก็เลยหว่าน บ่ค่อยได้นั่นปานใดครับ ดินมัน ซุ่ม ซุ่มแล้วมันก็มี ฝนตกลงมาซ้ำอีกอะ นี่แหละครับเป็นแบบนี้แหละครับน้ำ ท่วม บ่คือหว่านแห้งๆครับ หว่านแห้งๆครับ ขึ้นมาแล้วถ้าฝนตกมากอะ คิดว่าที่สิ บ่เน่าตาย อันนี้นี่น้ำท่วมนี่จักสิออกแบบใด ของผมก็ เป่งบ่ทันนี่นั่นดีครับ แต่ก็รอมึง อีกจัก สองสามมื้อสิ แห้งลงกว่านี้บ่ครับ ถ้าเสียหายจักนิดจักหน่อยก็สิบ่เมื่อยปานใดครับ แต่คันถ้า เสียหายหลายบ่บ่งอกคือส่วนหลายนี่ก็ โอ้ สามก็สิเมื่อยอยู่ครับ ซ้ำดำหน้าใหม่แหละครับ แต่ก็ บ่เป็นหยังครับ ผลดีก็ ก็ดีใจครับ ดีกว่าแล้งอยู่เด้ ยามเฮ็ดนา ยามเฮ็ดนาแล้งแล้วก็ บ่ได้เลยครับข้าวก็ตาย อันนี้นี่ มาสามเอาก็ยัง คิดว่าสิได้อยู่ เก่งครับปล่อยอยู่ ปล่อย ลงไปครับ นี่บ่ บ่น่าจะมี เดี๋ยวไปหาอีกกอครับ หามันอีกกอหนึ่ง นี่ครับ นี่นอน เดี๋ยวสับกันครับ เดี๋ยวมึงก่อนนะครับ นี่บ่ ไม่สับไปแล้วครับ มีมีสันๆครับ นอนนะ เดี๋ยวสับเอากันครับ ได้นี่แหละครับ พอได้แกง เอาสำนีเอาละ เดี๋ยวสิได้ไปเมืองงัวครับบัดนี้ หลังจากสับหน่อไม้ได้ พอได้แกงอยู่ครับได้แกงหน่อยหนึ่ง น้อยๆเพราะกำลังกินเสียบ เริ่มค่ำแล้วครับเนี่ย บรรยากาศยามแลงอยู่ทุ่งนาครับ ยากนำหม่องเซาครับ บ่มีเถียงนา นั่งเล่น ก็เลยบ่มีหม่อง เซาเมื่อย โอ้ ย่างหลายปวดขาเกินครับ ตะเว็นเริ่ม ลงแน่แล้ว วันนี้ก็สิเอาไว้แค่นี้ก่อนละครับ สวัสดีครับ ค่ำแล้วครับ เบิ่ง ว่ามึงหยังก่อน เห็นแต่ ตักน้ำได้บ่นะ เดี๋ยวตักน้ำให้งัวจักหน่อยก่อน พอได้กิน